I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจเคพูดถึงขุมกำลังหงแดงนูนเยสซ้อมมือแรก ดาร์วินนูนเญซครับกองหน้าเจ้าของสถิติค่าตัวสโมสรแปดสิบห้าล้านปอนด์ได้เริ่มต้นฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกกับลิเวอร์พูลแล้วในขณะที่หงแดงครับเริ่มต้นโปรแกรมปรีซีซั่นที่ประเทศไทย ทีมออกเดินทางสู่กรุงเทพโดยมีผู้เล่นคนใหม่อย่างดาร์วินนูนเญซและฟาบิโอคาร์วัลโญเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เดินทางเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีก เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้นำผู้เล่นมาทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนในทัวร์ครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต่อด้วยคริสตัลพาเลซในสัปดาห์หน้าโดยผู้เล่นจำนวนหนึ่งได้รับเวลาพักนานเป็นพิเศษเนื่องจากการรับใช้ทีมชาติเมื่อเดือนที่แล้วก่อนที่จะกลับมาร่วมกลุ่มกับคนอื่นที่เหลือนะครับซึ่งก็รวมถึงอดีตสตาร์ดังของเบนฟิก้าอีกด้วย โดยงานแถลงข่าวที่จัดขึ้นหลังมาถึงประเทศไทยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าเป็นฤดูกาลที่ดีฤดูกาลที่เราสามารถปรับปรุงได้เรามีพื้นที่สำหรับการปรับปรุงมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะชนะได้กี่เกมแต่มันเกี่ยวกับเราจะเล่นกันอย่างไรคุณสามารถทำได้ดีกว่านี้อยู่เสมอและนั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามทำมัน และอย่างชาวเยอรมันยังมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ ว่าภายในทีมของเขาแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเมื่อซาดิโอมาเน่และดิว็อกโอริกี้ย้ายออกไปแต่แน่นอนว่าการได้นุนเยสและคาวาโยเข้ามาแทนที่เรามีความมั่นใจมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณไม่มีทางรู้หรอกแต่วันนี้ผมได้เห็นทีมที่เต็มสูบด้วยคุณภาพบนเที่ยวบิน คุณต้องการโชคเล็กน้อยก็อย่างที่เราทุกคนรู้ถ้าคุณต้องการคว้าแชมป์แต่ถ้าหากต้องการเล่นในฤดูกาลที่ดีคุณก็ต้องมีความสม่ำเสมอก่อนเป็นอันดับแรกนั่นคือสิ่งที่มันเป็นทั้งหมดและนั่นคือสิ่งที่เราพยายาม ผมไม่สงสัยเลยเกี่ยวกับคุณภาพของเด็กๆเรานำผู้เล่นใหม่เข้ามาใช่เราเสียผู้เล่นบางคนไปแต่เราก็นำผู้เล่นใหม่เข้ามาถ้าคุณต้องการความสดใหม่มีประโยชน์มาก ไม่มีการจัดตำแหน่งไว้แบบเบ็ดเสร็จเด็กๆต้องช่วยกันผลักดันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญจากนี้ไปเราจะใช้ตัวสำรองห้าคนในศึกพรีเมียร์ลีกเราต้องชินกับสิ่งนั้นเราต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งนั้น เรารอคอยมันไม่มีการรับประกันใดๆในวงการฟุตบอลแต่ก็มีโอกาสที่ดีที่เราจะได้ดีอีกซีซั่น ผมอยากพูดแบบนั้น สองร้อยได้บริษัทต้อมเสริมยนต์รถบัสที่นักเตะลิเวอร์พูลเลือกขึ้น ส่องรายได้บริษัทต้อมเสริมยนต์นะครับหลังเปิดตัวรถบัสส่งนักเตะซูเปอร์สตาร์ในศึกแดงเดือดแมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ต้อมเสริมยนต์นะครับปังในทันทีเลยนะฮะหลังจากที่บรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ลิเวอร์พูลในการมาเยือนเมืองไทยจากท่าอากาศสุวรรณภูมิมาส่งที่ โรงแรมย่านราชเทวี บริษัทเสริมยนต์นะครับเป็นที่รู้จักในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานานแล้วในเรื่องของการให้เช่ารถบัสและรถโค้ชที่ได้มาตรฐานระดับยุโรปผ่านการรับแขก วี ไอ พี ทั้งในประเทศและแขกจากต่างประเทศรวมถึงนักกีฬาระดับโลกมากมายหลายต่อหลายงานนะครับ โดยประสบการณ์ถือว่าโชกโชนในวงการการเช่ารถในประเทศไทยที่ทุกคนเชื่อใจได้นะครับบริษัทต้อมเสริมยนต์นะครับประกอบธุรกิจประเภทบริการรับขนส่งด้วยรถยนต์โดยสารหมวดธุรกิจการขนส่งผู้โดยสารทางบกอื่นๆซึ่งมีได้จัดประเภทไว้ในที่อื่นโดยมีนายชัดชัยพิสารจำเริญ เป็นกรรมการบริษัทนะครับโดยทุนจดทะเบียนปัจจุบัน สี่ มีนาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ ห้า ล้านบาทส่วนรายได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทกำไรนะครับ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท โดยสินทรัพย์รวมทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ล่าสุดนะครับจากการคัดเลือกของคุณวินิตเลิศตนชัยโปรโมเตอร์ฝ่ายจัดการแข่งขันศึกแดงเดือด The Match สองพันยี่สิบสอง ให้นำรถบัสของบริษัทนี้มารับใช้ส่งนักเตะบรรดานักฟุตบอลระดับโลกของสโมสรแมนยูและลิเวอร์พูลตลอดทริปการฝึกซ้อมและการแข่งขันในประเทศไทยที่จะแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ สื่อดังคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลฟัดเดือดแมนยูเดอะแมตช์ สิบสอง กรกฎาคมนี้ สื่อดังคาดการณ์นะครับรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลก่อนที่จะลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เดอะแมตช์แบงคอกคันทรีคลับ สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้โดยการเคลื่อนไหวของพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันนำลูกทีมลัดฟ้าถึงสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยเมื่อวันที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบสองจุดหนึ่งห้า นาฬิกาเพื่อเตรียมลุยศึก The Match Bangkok Country Club สองพันยี่สิบสอง ในวันพรุ่งนี้ โดยเกมดังกล่าวนะครับแมสรอผู้สื่อข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ที่จะทำศึกแดงเดือดในครั้งนี้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาล ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์ในเกมประวัติศาสตร์บนพื้นแผ่นดินทวีปเอเชียผ่านทางช่องสปอร์ตโมเว็บไซต์ของฟุตบอลชั้นนำโดยคาดการณ์รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลจะพบกับแมนยูในเดอะแมตช์ในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลจะมาภายใต้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสัน เบเกอร์กองหลังสี่คน เทนส์ อเล็กซานเดอร์โน โจเอลมาติป เบอร์กิลฟันได แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ติโกอาคันตารา นาบีเกตา แนวรุก ดิโกโซตา โรเบโตเฟอร์มิโน และโมเมดซาลา สำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโปรแกรมประเดิมใส่ชุดแข่งขันตัวใหม่ครั้งแรกที่ประเทศไทยในศึก The Match Bangkok Country Club สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยในการพบกับลิเวอร์พูลที่มีเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันกุมเหงียนในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เป็นวันอังคารที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ จวกสาวก The Kop บางคนทำตัวไร้ระดับยกสกอร์ ห้าศูนย์ ต้อนรับแข้งลิเวอร์พูล แฟนหงส์บางคนทำตัวไร้ระดับ กลายเป็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลในวันที่พลพรรคลิเวอร์พูลยกทัพมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อมีสาวก The Kop รายหนึ่งชูผ้าพันคอเยาะเย้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้ด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแน่นอนว่านักเตะของหงส์แดงที่มีความเป็นมืออาชีพก็ไม่ตลกด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้อย่างแน่นอนโดยสำหรับลิเวอร์พูลครับจะประเดิมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกับแมนยูในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ตามไปด้วยคริสตัลพาเลซ อาร์บาเลซิกและเลสบูซัลสบวกนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนที่ทำแบบนี้มีแต่เด็กน้อยนะฮะที่ทำกรณีแบบนี้นะครับก็ไม่น่าจะทำนะครับเพราะว่าแมนยูเขาก็มาทัวร์ปรีซีซั่นด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่เหมาะสมเลยนะฮะก็ไม่รู้คิดยังไงนะฮะมีแต่เด็กนะครับเขาทำกัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ